มะเร็งเต้านมหรือโรคเป็นมะเร็งที่เกิดขึ้นในหัวใจคือโรคที่สามารถตรวจพบได้เร็วและสามารถรักษาได้มีโอกาสหายขาดสูงมีผลกระทบต่อชีวิตของผู้ป่วยซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะรักษาความสมดุลในร่างกายและเป็นการดูแลตัวเองอย่างดีด้วยการเลือกอาหารที่เหมาะสมที่จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต อาหารที่ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมควรรับประทาน ผลไม้และผัก ตั้งเป้ารับประทานผักและผลไม้อย่างน้อย 5 ส่วนต่อวัน ผักตระกูลกะหล่ำเช่นบรอกโคลีกะหล่ำดอกคะน้ากะหล่ำปลีและกะหล่ำบรัสเซลที่อุดมไปด้วยไฟโตเคมิคอล ธัญพืชไม่ขัดสีและแหล่งใยอาหารอื่นๆ พยายามรับประทานไฟเบอร์ให้ได้ 25-30 กรัม อาหารที่ไม่ผ่านการแปรรูปมีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนไฟเบอร์และไฟโตเคมิคอลรวมถึงวิตามินและแร่ธาตุ โปรตีนไขมันต่ำและถั่วเหลือง ควรเพิ่มปริมาณการบริโภคเนื้อสัตว์ปีกปลาและพืชตระกูลถั่ว ลดปริมาณการบริโภคเนื้อสัตว์แปรรูปให้น้อยลง อาหารที่ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมควรหลีกเลี่ยง เนื้อสัตว์ปลาหรือสัตว์ปีกดิบหรือปรุงไม่สุก ไข่ดิบหรือไข่สุกนิ่ม ผลิตภัณฑ์หรือน้ำผลไม้ที่ไม่ได้ผ่านการพาสเจอร์ไรส์ ผลไม้และผักที่ไม่ได้ล้าง อาหารค้างคืนที่เหลือเกิน 3-4 วัน อาหารใดๆที่ถูกทิ้งไว้ในอุณหภูมิที่ไม่ปลอดภัยนานถึง 4 ชั่วโมงหรือมากกว่า เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนักโภชนาการสามารถช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่าอาหารที่คุณรับประทานเข้าไปจะได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตอย่างเพียงพอ